สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็อยู่กับรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์ม Coffee Restaurant นะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ หลังจากที่เราเตรียมแปลงปลูกเมล่อนเรียบร้อยแล้ว เป็นแปลงแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะมาการทำการย่อยดินให้ร่วนซุยและพรวนขึ้นอีกครับ ให้ละเอียดขึ้นสำหรับการเตรียมแปลงยกล่องเป็นแปลงเมล่อนแบบนี้นะครับ โดยใช้เครื่องจักรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการย่อยดิน พรวนดินนะครับ ใช้โรตารี่นะครับ อันนี้ผมก็ได้ให้น้องทำการ โรตารี่แปลงดินนะครับ ให้เพื่อนดูไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็ตอนนี้เครื่องจักรกำลังทำงานนะครับ สังเกตได้นะครับจากดินธรรมดาที่เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ พอหลังจากการโรตารี่แล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ จะก้อนจะมีขนาดเท่าๆกันนะครับ แล้วก็จะ ร่วนซุย แล้วก็ สามารถที่จะ ขึ้นแปลงได้ เดี๋ยวเราก็จะมีการทำ โรยปุ๋ยชีวภาพในการปรับสภาพดินแล้วก็รองพื้นดินอีกนะครับอีกหลายขั้นตอน ซึ่ง เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วกดไลค์ให้ผมด้วย และกดติดตามในเพจรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมแปลงอยู่นะครับ อยู่ในโรงเรือนนะครับ นี่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ในการเตรียมแปลงนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยในการใช้เครื่องจักรอีกหลายหลายขั้นตอนนะครับ ซึ่งมันละเอียดอ่อน บางขั้นตอนเนี่ยผมก็จะลงรายละเอียดให้ปลีกย่อยอีกครั้งหนึ่ง แต่ ช่วงนี้ก็จะ มีรายละเอียดคร่าวๆก่อน หลังจากนั้นท่านใดที่สนใจก็ สงสัยมีข้อ อยากรู้เพิ่มเติมอะไรก็ แชทเข้ามาถามจากทางเพจได้นะครับ หรือแชทเข้ามาถามในช่อง YouTube ของเราได้นะครับ ในเพจของเราคือรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์ม Coffee and Restaurant นะครับผม ซึ่งฟาร์มของเรานั้นมีหลากหลาย location ให้เลือกชมนะครับ ดูวิวซะก่อนนะครับ อลังการงานสร้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังมี phase ต่อไปนะครับ กำลังจะมี เมล่อนเทียมนะครับ อันนี้คือสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวฟาร์มแล้วก็เอาไว้ถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้คือเมล่อนเทียมนะครับ กำลังขึ้นงานอยู่ณตอนนี้ อันนี้เฟสต่อไปนะครับก็คือบ้านต้นไม้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะพาชมสวนภายในรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์มนะครับ Coffee and Restaurant ก็จะมี น้องๆไดโนเสาร์หลายตัว อยู่กับเรามากมายหลายชนิดนะครับ เช่นตัวนี้ ทุกตัวมีราคาหมดนะครับ สามารถขายได้ทุกตัวเลย ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ เพราะเรารับทำตัวนี้อยู่แล้ว เพื่อนๆเอาไปตกแต่งบ้านอะไรได้ครับ เช่นน้อง ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันสวัสดีที่ลูก โอเค อันนี้ก็คือบรรยากาศยามเย็นในรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์มนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ในช่วงหน้าก็จะพบกับ ปลาคาร์ฟอีกนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียม บ่อพักบ่อให้พร้อมสำหรับการเลี้ยงปลาด้วยนะครับ เพราะว่าเรา กำลังแช่น้ำด้วยต้นกล้วยนะครับ เพื่อทำการดูดความเค็มของปูนออก เดี๋ยวเราก็จะทำการ ปล่อยปลาคาร์ฟลงไปนะฮะ นี่ครับบรรยากาศในสวนป่าของรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์มก็ชิวๆประมาณนี้ ท่านใดสนใจก็แวะมาทักทายแวะมาชิมเมลอนแวะมาชื่นชมบรรยากาศได้นะครับ ในรุ่งเรืองเมล่อนฟาร์ม นี่คือน้ำตกของเรานะครับ เดี๋ยว รอสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวผม on air ให้ดูอีกทีนะฮะในเรื่องของน้ำตกนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ จากไปกันด้วยวิวสวยๆนะครับ แล้วพบกันนะครับใน EP ต่อไป